ครับก็สวัสดีเช่นเคยนะครับ พบกับผม nonnon Sakura นะครับฉายานี้ก็ บอกที่มาเลยแล้วกันก็คือ ได้มาจากกีตาร์ที่ผมได้ ซื้อตัวแรกนะครับซึ่งเป็นเงินตัวเองมันภูมิใจมากนะครับ ตอนนี้ก็ไม่ได้เล่นแล้วเล่นของพี่แทนนะครับตัวนี้พี่ให้มา ของ Yamaha ครับ F310 เสียงดีมาก บาร์ก็ไม่ fret นะครับ fret ก็ไม่สึกเท่าไหร่ เพราะพี่แกเนี่ยน่าจะเล่นแบบ safe มากนะครับ ยังคงอยู่เหมือนซื้อมาใหม่เลยเสียงก็ใสๆครับ วันนี้นะครับก็จะมา ร้องเพลงเหมือนเดิมนะครับแต่ว่า เป็นเพลงที่ผมได้เคยแต่งไว้นะครับตั้งแต่ประมาณ ช่วงปีก่อนครับน่าจะประมาณปีกว่าๆแล้ว ผมก็ตั้งใจไว้ว่าถ้ามีโอกาสก็จะ อัดใส่ไมค์ดีๆนะครับใส่ ปรับแต่งดีๆแล้วก็ลง ก็ อยากจะมีช่อง YouTube เป็นตัวเองเป็นของตัวเองด้วยนะครับ ก็เลยฝันเป็นฝันไว้ฝันหนึ่งนะครับแต่ว่า ก็เราก็ต้องคิดไปคิดมาแล้วเราน่าจะทำตามกำลังตัวเองก่อนนะครับมีเท่าไหร่ก็ทำไปก่อนดีกว่า นะครับ โอเคครับไปฟังเพลงที่ผมได้เคยแต่งไว้นะครับเพลงนี้มีชื่อว่าเธอเท่ากับอดีตนะครับ คอร์ดที่เล่น ก็จะเป็นคอร์ด ง่ายๆนะครับคือ คอร์ด G นะครับ ฟอร์มธรรมดา คอร์ดที่ใช้เนี่ยเขาไม่ผมจำไม่ได้ว่าเขาเรียกคอร์ดอะไรนะครับที่แบบฟอร์มที่มัน เมโลดี้สองสายล่างเขาจะจับ ตลอด on หรือเปล่านั่นแหละ G on B อะไรนี่แหละครับเราเปลี่ยนแค่เบสเล่น นะครับ ประมาณนี้นะครับสองเส้นล่างคือเราจะไม่ปล่อยเลย เปลี่ยนแค่เบส แล้วก็ คอร์ด D เบสเป็น D นะครับ G on G on B แล้วก็ E minor ที่ผมใช้คอร์ดพวกนี้ก็คือแบบมันให้ความรู้สึกที่แบบซ้ำๆดีนะครับ คือไอเพลงที่ผมแต่งเนี่ยคือมัน เนื้อมันไม่เยอะครับ ซึ่งเป็นเพลงแนว อกหักนั่นแหละครับ เนื้อไม่ค่อยเยอะเท่าไหร่นะครับเป็นความรู้สึกที่ซ้ำๆก็ชอบ เสียงประมาณนี้ด้วยครับมันวนมันซ้ำอยู่อย่างนี้ดี เปลี่ยนแค่เบสครับ โอเคครับไปฟังกันเลยครับกับเพลงเธอเท่ากับอดีตนะครับ3 2 1 เจ็บ วันไหนก็ยังคงเจ็บ ในค่ำคืนที่ร้อนรนอาจสับสนวกวนอยู่ในใจ ยังคงอยู่ในใจ ไม่ว่าเวลาจะหมุนไปนานสักเท่าใด แต่ในใจยังคงมีเพียงเธอ และยังคงเพ้อ พร่ำเพ้อถึงคืนวันที่เราสองนั้นเคยมี ร่วมกัน เธอในวันนั้น จึงไม่เคยหายไป จากใจฉันคนนี้ เพราะเธอคือคนที่เคยแสนดี เธอในวันนั้น จึงไม่เคยหายไป จากใจฉันคนนี้ เพราะเธอคือคนที่เคยแสนดี เจ็บ วันไหนก็ยังคงเจ็บ ในค่ำคืนที่ร้อนรนอาจสับสนวกวนอยู่ในใจ ยังคงอยู่ในใจ ไม่ว่าเวลาจะหมุนไปนานสักเท่าใด แต่ในใจยังคงมีเพียงเธอ และยังคงเพ้อ พร่ำเพ้อถึงคืนวันที่เราสองนั้นเคยมีร่วมกัน เธอในวันนั้น จึงไม่เคยหายไป จากใจฉันคนนี้ เพราะเธอคือคนที่เคยแสนดี เธอในวันนั้น จึงไม่เคยหายไป จากใจฉันคนนี้ เพราะเธอคือคน ที่เคยแสนดี โอ้ที่รักตั้งแต่วันที่เธอได้เดินจาก รู้ไหมฉันนั้นหายใจลำบาก ขนาดไหน ครับผม ขอบคุณที่สละเวลามาฟังกันนะครับ ก็ยังไงก็ เข้ามาดูเป็น กำลังใจให้ผมด้วย ครับคืนนี้ก็ลาไปก่อน ขอบคุณครับ